นี่เห็ดเจียวพี่น้องจังซี่ น้อยดีที่ไม่ใส่
โอ้ยไม่ได้ร้ายอ่ะ
บ่มักขม
ข้าวคั่วใส่อีก
โอ้มันอืดแล้วซ้ำนี่
มันตุ้ยไหมอะ
เห็นตุ้ยโอ้ย้ำคุยจังได้คุยไว้จังเป็นคำ
จะตุ้ย
เป็นคำเป็นคำเจียว
เอานี้ไม่ใส่มัน เอาถ้วยมาแอ
ยัง
เอามาใส่นี่ลูกไปถ้วยกับอัน
แซ่บแซ่บ
ถ้วยกับผงสดเด้อ
แซ่บ
ผงสดนี่กระปุกแม่เอาไป
ซื้อแดง
ต้องใส่อันนี้
ตำกันแซ่บ นี่นั่นก้นของแซ่บ
ข้างบนอ่ะบ่ละเทออกอยู่
มาเทเนี่ยเอา
เทใส่ไหม
เนื้อเทใส่ เนื้อลงเครื่องพี่น้องเอ้ย โอ้ย
เลือดมันจะห้าใส่แก้ว
จะบาด จะบาด
สด
อุ้ยตับจุปวดโพดเลย
เอออิดอยู่แล้วไหม
บ้าตับคือตอนใหญ่แห่แล้วมึง อุ้ยอลังการมาก
อลังการ
จองเด้อตอนนี้
กูจองมาสั่น
กินดีบอก
โอ้กูก็นี่ปลาแต่เห็ดเลย
จองจับเนาะ อันนี้ไม่เห็นอีหยังกินนี่นี่นี่อันนี้มัน
อันนี้มาย่างมาล้วนก็ได้ หรือสิย่าง
มัน
ตีมันนี่
อ่ะเขาเอื่นนี่ก็เสือนบ่ค่ะเสือห้องไห้บ่
เออ เสือไหนซื้อง่วงมากับง่วง
ก็หูจักอยู่ว่าเป็นเสือนั่น
พี่นาคนอยู่พี่ไหม
ท้ายเหนือเนาะ
ใส่ผงโคดีวะ
พอแล้ว
เอ๊ะ
จากอีหยังดอก
ไม่ต้องใส่หรอกมันดีแล้ว
พอดีแล้ววะอิดเอาแซ่บๆเด้ซิมกันน่ะซิมแจวกันน่ะ
ย่างมันบ่ ถ้าย่างสมมติอันนี้เลย
วะแซ่บเนาะอำลำอำลำ
เอาชุดใส่อีกก็ได้
นั่นมันสั่นเดียว
ว่าตัวบ่
บนว่าผงชูรสวะ โอ้ยใส่กระเจี๊ยบเป็นสีหยอมเนาะซื้อมาปูไงไม่ได้
ย่างเกลือ ย่างเกลือสุดๆ ย่างก่อนเนาะ เอาโอ้ขี่รากไส้ เอาทอดลงไหมอิดเอาทอดนั่นลงไหม
มัน
เดี๋ยวย่าง
เอามาย่างมาใส่มันนี่
คนแถมลงเสียจังไดครับ
รวนสักก่อนด้วยจังย่างย่างย่างสุดท้าย
เอา ล้วนบ่
มันก็ล้วนก่อนแล้วจังย่าง
เอาขึ้นท่าน
มันจะได้กินก้อนเลย
เอาล้วนขึ้นก่อน
เห็นอยู่ทะลวน
บ่แม่นหมายความ
ว่าสิทั้งล้วนทั้งย่างนะ
ทั้งล้วนทั้งย่าง
ใส่ไปครับ อันนี้สิล้วน ใส่ไป
ซอยล้วนก่อนซอยน่าจะล้วน
ใส่ล้วน ใส่ล้วนก่อน จะมามีกระแทงคอกันเท่านี้
ว่าหมออะสิความจะไม่ได้กินตอนนี้ ฮะ วัน
เอาไปหันละ
อย่างกวนฟื้นนั่นบ่หรืออย่าง
เดี๋ยวมาแล้วเรียกควัน ได้ เอาตัวนี้ก็ได้เนาะ
เอาเลยเอาเลย
อิหยังคะคุณครู
30 ล้าน
102 ล้าน
โอ้ 2 ล้านบ่
อิหยัง เลขบ่
ลอตเตอรี่
ความรวยบ่นะ
โอ้ยหัวมี
โอ้ยอีดเอ้ยสิได้กินบ่ล่ะ <laughs> คือเห็นทรงยังยาก
จะซอยให้มันไอ้ ซอยบ่ถือข้างมัน
โอ้ย
มันสิยาก
ซอยถือข้างไหนบัดนี้ ซอยข้างนี่
เออ
เอา
เขาเจ้าเบิ่งจังไดเบิ่งทางเหนือนี่ก็เบิ่งบ่เป็นคือกันเด้
เอาตัดขวาง
ทางขวาง
เส้นมัน
ทางขวางของเนื้อเศษเนื้อมานะ เส้นเนื้อเอ็นเนื้อ
ตอนใหญ่เห็นไหมตอนหน่อยๆก็ได้เด้อ ตอนใหญ่มันกินได้เนาะ
อย่าอย่ามา
ตอนหน่อยนะ
ซ่า
แต่แรกกูเลยบอกว่าอย่าฟ้า
ตอนน้อยๆบาง ละลายในปาก ขวดเด้อล้วน
รุ่นแบบบ่ต้องยำนะเตะเขาโกไหม
สาวเมื่อว่ามันปิดแรงแต่นี่จะมาอยู่
เห็นหน่อยออกแล้วมาเติมมันบอก เดี๋ยวมันกดตู้แล้วนะ
เอาช่วยกันนะแม่
ไปเลย
ตัวไหนคะ
26
562502
โอเลขอัน 02เพิ่นนะ
อืม ดูแน่17 ใบกันเด้อนี่
รวยผู้เดียวเลยตัวนี้แม่นออกมานี่
บ่ได้ซื้อได้เบิ่งใบ
เก็บไป
เขาบ่ซื้อค่าลงทุน
แม่น
นั่นนะ
ก็ขึ้นอยู่กับดวงวาสนาเท่านั้นแหละนี่ก็ได้
ซอยจุ เดี๋ยวท่านกินออกเนี่ย
ที่เงียบเลยเหรอ
เงียบ
เนี่ยแล้วห้องใช่ไหม
มีซีดีจนได้ยินเสียงแม่งอ่ะ
เอา
นะ
ตอนนี้
อียินไหม เอาเกลือมาใส่จังหน่อยนะใส่และบ่
ไปเหียง
เอาไอ้รสดีๆมาใส่แล้วมันจังสินุ่ม
โอ้บ่มีรสดีค่ะขอบคุณเดี๋ยวผงชูรสกับเกลือมาใส่ จังสิมีรสชาติเนาะ
เอาใส่
เอามาใส่หน่อยไหม
เอาใส่
เอามาใส่อีกเอามาใส่ รวนเนื้อค่ะนี่ ใส่จักนิดนึง นี่แหละ บ่ใส่ก็คือสิบ่มีรสชาติเลย ใส่ผงชูรสจังนัว หน่อยก็หน่อยอุบาทเนาะ
เอาสิก็
เห็นแต่บ่นัวอุบาทเลยล่ะ ไม่หอนไว้กันหรอ เต่าเฮาก็ซิจริงๆเนาะจะหน่อยตกอุ้งนี่จะบ่ได้กินไม่ค่อยว่านี่จะหน่อยนี่ เตาแบบ เตาซิ่งขนาดนี้
แล้วร่มเดือน
วานมาดาวอีหยังสิเป็นกันน้ำฟ้าใส่สิเห็นหง
ปลาต้นเนื้อใส่ไอ้ห่านนี่ห่านแดง
มาให้มันก็สิใหม่แต่ขอบๆตั้งกลางมันก็สิเป็นข้าวขาวสุกๆนั่นน่ะ
เออ เออมันจะเป็นแดงสินี่นี่สิเป็นแดงสิ
เออ โอ้ฝุ่นเนี่ยมันได้อีด ไม่เราอีด
ปลายวะไม่เป็นสปาย
เออ อีดว่ากินเราว่าได้ได้สิไปยามหนูอยู่พอดีตัวกินแล้วแล้วไปยามหนูต่อเลยนะ
มันมีไอ้ไฟแล้ว
ให้กู
ยันมาแล่น้ำเหลียวมาแล่น้ำก้น
นี่แนวแสบ
ตอนบางๆ
อย่างนี้ก็ต้องบาง
หยิบใบจะซ้อนตัวซ้อนตอนใหญ่หลาย ครับ
โอ้ยตัวเงินจะย่างแท้
มันจะแซ่บค่ะว่ามันจะย่าน
อยู่ไหม
โตกินตับนั่นนี่
นี่30 กีบ 3 กีบบ่พันตับครับ
สะอาดดีเนาะมันบ่อันนี้
นอกจากสะอาดอยู่แล้ว เขียน <coughs> อันนี้พาขี้ริ้ว ซักแล้ว อะไรมาซอย อันนี้ยังนี่ 3,000 หลืบ
มันเป็นเนื้อหมอโอ้ยำยำยำหยาบนะอันยำหยาบนะ
ขอบคุณพ่อทึงนะครับที่แถมให้เครื่องโล
มาถ่ายเห็นแล้วเนาะ
ไว้ท้ายขมะกันยุ่งหัน
ร้านประจำมั้
ว่าแต่ลงโตลงหันห้วยแล้วอีซอยให้เราได้ตับ ก็แนวมึงอยู่ว่าเอาตับมันขึ้นหน่อยได้มึงนี่ป่ะแต่เอาเข้าไปลาหมูได้นี่ ตับเดือหน่อยนะ ตะกี้โอ้ยแผ่นมึงไงเองเนาะ อย่างเก่า
มันเป็นเขาไปซื้อแต่ถุงหนึ่งแต่เราขาเหลี่ยวมันบ่
บ่เมาเนาะคันเมาก็สิได้บ่
คิดว่าย่าสิไปซื้อเนื้อต้องกินเหล้าไปสักก่อน <laughs> เมาไปสักก่อนจะได้เนื้อหลายดิ
โอ้เนื้องามเนื้องาม
ซื้ออยู่ตลาดบ่งันเลยเนาะบ่แซ่บเลยนะ
เดี๋ยวลองมึงก่อน
สวยเนาะ
เนาะเนี่ย
สวย
โอ้ย แบบ
เอาซิมอีก คุยจักบาทก็ได้
ข้างไม่ได้อีก
ผักแก้มก็ได้แฮะ
มันไหม
หยาบอยู่
เอาว่างนี่ก็ได้ค่ะนี่
ต้นใหญ่ถั่ว
เออจังบ่เครื่อง
หยาบมีดมันก็ซอยอีกตัวนี้
หยาบบ่ถ้าล้วนหยาบเด้แต่ว่าถ้าเฮาอ่อน ย่างมันสิมันไหมล่ะแต่เป็นกันคือจังเนื้อติดมันไหมมึงว่า
น้องแอนลุยเลย เหมือนนี่ครับน้องแอน
โอ้อีดว่าสะใจอีดว่าซอยตอนใหญ่โพด <laughs> ยำมา เต่าอะไรเป็นบ่ <laughs> เต่าอะไรเป็นบ่ยำมาอะไรนี่
ใช่ละ ใส่กัวมากหันเฮียมทั้งไหนบัดนี้
วันละกินเด้อ
ที่นี่ในของแท้
ปวดโพงโมงแตง
หัวมันปอบลงบัดนี้
<laughs> กินตับ
นี่ใส่มันคมๆเนี่ย ในการ
ไว้ตอนนี้บ่ ตอนใหญ่ให้โอกาสกิน
เนาะ ตอนหน่อยแห่งหูนะ
ก็อันนี้ โมอันนี้ไม่ต้องอันนี้มีด้วยดิ สีเอา
เนาะ
ต้องกินกับใบนี้ไหมใบเลื่อยไหม
ครับ
งั้นไปซื้อเขานะ100เฮ็ดเองแงะอยู่
เขาว่ามัน
เรื่องด่วนผลเนาะ
ต้องข้าวเดี๋ยวมา ค้นดนมั้ง เลยหยาบ
บางอันก็แซ่บอยู่อันก็ค่อยอยู่
ค้นดน
เสียนี่กู
ไม่กล้ากินแล้ว
บ่ย่างไหม
ใส่อยู่นี่เสือ
นี่เลยมึงว่าแมว
เสืออยู่นี่
โอ้นี่เดี๋ยวมึงจะซอยกินมึงที่ไหน
มันติ เสือห้องไห้ เสือห้องไห้
ห่วย หยิบมาบัด
ท่านมากินนี่อิ่มแล้ว
ตุ๋ยเลยพี่ น้องที่
อันนี้เป็นเสือ
นี่คือตอนหน่อยแล้วมันบอก
ตัวหน่อยละตัวหน่อยละเอ้ยนี่ ตัวหนกลางนี่
นายอีดว่าตอนหน่อยแล้วดินั่นนายอีดว่า ตอนหน่อยสุดแล้ว
เอาเจียงขาหน่อยวะ
คำเดียววิเดียว
เบิ่งตับหลายๆมันเฮียเบิดล่ะเลี้ยงเบิดไผกินเบิด
แอนนะ
กินของตอน
อีกิน
ต้นเดียวกินต้นเดียว
สารภาพมากคนนี้เป็นปอบ เมื่ออันตับหลายๆอยู่เต็มเคียงมึงยานเนาะเกี่ยงเนาะ
นอนรับฟันดี
ลูกคอยอุตส่าห์บ้านกินตอนไหนยังเซ็น <laughs> รับอาลาด
ตัวนี้ไอ้ระเบิดแก
บอก หยิบเครื่องมือซื้อ
น้องยางมาเหมือนพ่อแม่
เป็นแต่แสบดี
น้องยางมา
มันเป็นรับแล้วบ่
รับแล้วมันก็ตื่นเห็นมันก็ยางมา
หนูง่วงหนูง่วงป่ะ
พายหนาวคนน้ำไหน
ใช่เลยล่ะ
ใช่เอา
อยากซิมบ่ เอาโคตรกินเนาะ
นี่นะ
เดี๋ยวว่า เดี๋ยวว่าตอนเป็นปอบเนี่ย
ให้ลูกจับมานะ
กินหอดอันตอนใหญ่ๆเนาะ
ใช่ไหมลูกลูกเต๋าไว้
นำยากอ่ะที่แขวอีก
เขียวห้างมาเลย มึงพ่อมันมีเขียว
เดี๋ยว
เกิดได้เนี่ยเดี๋ยวดึกเลย
เอาลูกโต๊ะ
เดี๋ยวแต่มึงเพียดแล้ว
มันลูกเต่านะมันลูกเต่า
ใช้เงินเขาจะว่าพากินทั้งสี่เนาะดูกหาห้องจะไปกินน้ำไหม
ปกติแกกินเลยเป็นลวกตับนะ
แกมันกินเลยแต่เก่า
ลวกกินอยู่ถ้าลวกนะ
แต่เก่าเนี่ย
ลวกตับบางๆแล้วก็
จูตับ
ติดแขวกันเลย
ซิมหน่อยอีก
จูมาจิจูฮะ
มาเยอะๆจัดไป
มือนี้สามคลิปเลย คอยมึงทั้งสองคลิปแบบนี้ นั่นเดี๋ยว
อันนี้เอียงมันอ่ะ
ฮะ หาลงน้ำเดียว
นี่โอ้ย อันนั้นบ่อันมันนั่นบ่
อันมันน่ะ
เสื้อห้องไห้
แมว
อันนี้เอียงอีก
ใส่
ใส่มันกับอัน
คือแมงงูหรอก
เอียงก็ฮะ
ได้
ไอ้ชิ้นนี้หน่อยไอ้ชิ้นก้อย
บ่อันมันไม่เพิ่นยังก็
พอดีก้อยไหม
เอออีเริ่มคิดแล้วบัดนี้มันแต่กูก็ท่านเห็นมองมันเหือนอะไรอีอยู่นี่
ยังมัน นี่แล้ว
ต้องไปให้ตัวคนเลยทุกคนมันเขาเบิ่ง
มันอยู่หม่องไหนวะแค่นี้
นั่นแหละกูก็ไม่เห็นเหือนเลยกูก็ท่านเห็นเหือน
อุ้ย
มันไม่ใส่
เสียงหัวไหม
โอ้อยู่ไหนไม่หีมาแล้ว
ของอย่างแล้ว
เลี้ยงไม่ได้ขาย
เจ้าหอมหรือเจ้าขิวไม่รู้
คนยีราฟแหม
ยังคนยีราฟใส่ ฮะนี่บ่ คือหัวงอกอยู่บ่
คือจังเช้าหรอก
ล็อกเกิดอ่ะ
ล็อกเกอร์อีหยังของแม่
ได้นะ เอาเงินแม่เขาเจ้าเนี่ยได้เห็นเขาเจ้าถ่ายดูแล้วไม่หรอ
ไปไหมไปไหม ใช่มันบ่
ร้อนอีตาหูจักว่าเขากินจูกินหยังมันได้ฐานนะ เขาอยากมาส่งอ้อยส่งอย่างไงเขาได้เลย
เบอร์แล้วไปเบอร์แล้วไทยบ้านนี่
ซิมเถินซิมเถินโอ้ย
มันอิ่มได้ยังไง
เอากินแน่
โอ้ยกินเถอะซิมแม่โน
กินก่อน กินนะกิน
หายโนซิม
กินตอนเนี้ย
หายโนซิม คุยง่ายๆคุยหลายๆเจียวเสียเถอะ มันเป็นยังต้อง
นี่ดอกไม้เตียงว่าใส่
กินเลย
ว่า ซื้อมาให้ไหมมันจะเน่า
เดี๋ยวมึงกินเข้ามาแสบบอน
ครับผมว่าครับ
ท่านไหนเน่าเลยนี่ มันเน่าเลยนี่
จับครับผม
มาพวกเรา สาใหม่ๆเนาะ
ต้องทาน ขี่ตัวอยู่ข้างในมัน
ไว้ถือไปเลย กินกี่เที่ย
ต้องจูนะครับจูนะ
เอาไป
ยำได้บ่ คุยเลย จุกๆไปเลย
สดดีมากเลย
แม่นถ้ามันสดมันหวานเนาะเนาะ
แต่นายซื้อแต่ทุ่มหนึ่งแบบขาแล้ว
จังได้หลาย
ขนาด
จังได้หลายดิ
สู้อีกอย่าง